สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขูสุขคนจ้ามามามา มายายมาอันนี้เอาตากะยายมาบ้านแม่เด้อจ้ะ มามามา มื้อนี้แม่น้องดอมออกไปเฮ็ดงานข้างนอกบ่มีผู้ใดอยู่บ้านจัดเลยต้องเอามานำเดี๋ยวบ่มีผู้ใดเบิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย่าง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ย่างดีๆได้ไหมย่างขยันก่อนได้ไหม ฮะ
เบิ่งไกลหน่อย ลูกชายเพิ่นหับต่อ
เลาะดีไรจังน้อยล้มเห็นบ่เขาล้ม เนี่ยน่ะอย่าเลาะ มาเนี่ยน่ะนั่ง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 นี่นั่งกินข้าวโพดเนี่ย เห็นบ่ กินข้าวโพดเขาเจ็บข้าวโพดนี่
อันนี้ลูกชายเพิ่นนะจ๊ะลูกชายเพิ่น คุณน้านี่เองคุณน้าของทิพย์นี่เองสวัสดีครับยัง
อ๋อข้าวโพด สวัสดีครับ
จ้าคุณยายสวัสดีค่ะ จ้าทุ <laughs> โอ้มื้อนี้มากินข้าวบ้านแม่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
นี่แหละข้าวโพด ข้าวโพดกันนี่
นี่แม่มีตัวเล็กด้วยชื่อสุดสวยใช่ไหมคะสุดสวยค่ะสุดสวยค่ะ
ข้าวไล่ตัวหลายเที่ยเลย
สุดสวยค่ะอยากออกว่าพี่น้องจ้านี่เอาอีพ่อก็มาตาก็มาพ่อสวัสดีสวัสดีครับ
ข้าวโพด ครับนั่นแหละ
<laughs> มากินยังไงนะข้าวโพดบ่เอาหวัดดีรอบสองอีกวันนี้พี่น้องว่าซั่น <laughs>
สวัสดีจ้า
หูจักควมแต่ละเนาะ เอ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งสะอ่อนน้ำมารอบนี้น้ำเต็มสะ สะอ่อนอันผักบุ้ง ผักบุ้งจ้ะพี่น้องอันนั้นแม่นอันข้าวโพดจ้ะแม่เราปลูก อุ้ยน้ำหน้าเขียว บรรยากาศดีเลยจ้ะมื้อนี้มีแดดแน่นิดหน่อยนะคะ ยานห่อนอยู่เด้มื้อนี้ นั่น เขาเขียวดีแล้วจ้ะ คุณยายทำอะไรยาย เกลือมาเกลือไก่ ป้าดูสิผ่าน พี่น้องมาเบิ่งต้นบักพริกเราทิพย์ละสะอ่อนของเรากิน ปลูกบักเขือบักหยังสวนของเราจ้ะ นี่พี่น้องจ้าบักพริกบักพริก บักพริกแม่ สะอ่อนเด้สะอ่อนบักพริกไปใส่กับสะอ่อนบักพริกด้วยจ้ะพี่น้องจ้าทิพย์นะ <laughs> พุ่น ต้นบักพริกแม่นหมดเด้อจ้ะยาวไปพุ่น บักพริกอันนี้ละมันเฮ็ดแนวกินแซ่บนะจ้ะ มีหมดตัวนี้ใบอีหยังเกาะใบกระเจี๊ยบบ่เจ้าของ ใช่ไหมเขาเรียกใบอะไรเนี่ย
แม่น
ต้นยังนี่ ใบต้มให้ต้มสมมันบ่
ต้องเฮ็ดน้ำ
เนาะ
ปลาคือบ่อนผักสะดุ้ง
ปลาใช่ น้ำลาย ปลาเลยบ่อน คุณพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้ำบรรยากาศ บ้านแม่แล้วจ้ะมื้อนี้มากินข้าวกับแม่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแม่เฮ็ดอีหยังสู้กินมื้อนี้ โอ้ยสะอ่อนอัน ผักกระถินพี่น้องพุ่นน่ะผักกระถินเต็มต้นอยู่จ้ะพุ่น นี่ปลาเพิ่นจ้ะพี่น้องสาปลาสาปลาเพิ่น นี่นะสิแม่นปลารวมมิตรมั้งนี่อยู่ในนี่ปลานิ่นปลาหยังอยู่ในนี่ บ่อน สะอ่อนเนาะมันสะอ่อนน้ำนั่นนี่ป่าบางหันหน้าตายหลายหลาย น้ำบ่มีมันห่อนจ้ะ อ๋ออันนั้นคือบุญธรรมนะคะบุญธรรม เพิ่นเสียงเพิ่นทักทายพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ้าว่าเป็นหมู มายังมูว่าเป็นหมูกินซี่โครงไก่มือละซี่โครงพุ่นกินข้าวหลาย <laughs> บุญธรรม บุญธรรม ล่ามโซ่ไว้จ้ะพี่น้อง มันดุ เสียงคักหลาย <laughs> อยู่น้ำทงน้ำหนาเลี้ยงหมานะจ๊ะพี่น้อง พุ่นนั้นมันลกไก่พุ่นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้คือลูกชายเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นลูกชายอันนี้แฟนทิพย์เด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ครับผม
แฟนพี่น้องคนใหม่ๆเพิ่นบ่ฮู้จักพี่น้อง
พี่มาทางพี่
ครับบ่เป็นหยังจ้ะ
ผัวครับผัว
<laughs> แฟนจ้ะแฟนได้แฟนเด็กหน่อยก็จังซี่ล่ะพี่น้องจ้า <laughs> หน้าเต็มจอแล้วเด้อบัดนี้ โอ้บรรยากาศแดดมื้อนี้ แดดดีเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ จะไปเบิ่งบ้านพุ่นจ้ะพี่น้อง
ไปทำความสะอาด
ทำความสะอาดไปหาสร้างก่อน <laughs> ไปพาพี่น้องไปเบิ่งแนวกินก่อนเนาะ มาจ้ะพี่น้องบุกพาบุกครัวแม่เบิ่งแม่แล้วเฮ็ดหยังมาให้กิน แทนป้าดพี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ว่าลูกกินไรเฮ็ดหมอบักใหญ่นึงพี่น้องเฮ็ดสู้พี่สู้น้องกินน้ำพุ่นน่ะแกงเส้น
อุ้ย
<laughs> มีลูกชิ้นมีตีนไก่ข้องไก่มีเลือดจ้าพี่น้องโอ้มามามากินกันหมอนั่นหมอยังน่ะ
ข้าวต้ม
อ๋ออันนี้ข้าวต้มอันนี้เพิ่นห่อข้าวต้มไว้แต่เมื่อวาน พี่น้องมามาไปหาไปกินข้าวกันจ้า
เอากำลัง
มาจ้าพี่น้อง
แต่งใส่ถ้วย
โอ้ยเสียงยาวค่ะ
เส้นยาวคาว่าพี่น้อง บุญหลายสายยาวเขาเอิ้น
คนละเส้น
เว้ยคืออันเอาลูกชิ้นหลายแท้
น้อยพิเศษฉันหิว เฮ็ดกินเองแบบนี้เลยพี่น้องจ้าสะใจดีจ้ะทั้งตีนทั้งเลือดทั้งลูกชิ้นตักไปโลด
โอ้ย
โอ้ งั้นจะหิวข้าวเลย
เอาเดี๋ยว
โครงไก่แบบโครงไก่แบบไง
ใส่ล่ะ บาด
แบบเปื่อยเลยจ้ะนี่มามา
โค้งกายตัวนี้
โอ้ยสุดยอดเลยแม่ ยังหอนๆอยู่เลยนี่ นัวแซ่บ
นัวนัวแม่ อูมามิเลยล่ะ
ไปปรุงกินกัน มาจ้าพี่น้องจ้าปรุงแล้วแล้วจ้าโอ้ยแซ่บๆน้ำกันจ้าเต็มถ้วยบ่ค่อยจะหิวเลยมามาจ้ามากินน้ำกันจ้า มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันอีกรอบหนึ่ง
สวัสดียังเป็นทางการอีกรอบนึงครับพี่น้อง
<laughs> นี่แม่ว่าดีสองรอบบ่ได้แม่หัวจักงานโอ้ยแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า
ขัดย่ำเลยกับวัดดีบ่สู้ย่ำหรอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย ใส่พริกไทยครับ
ลูกชิ้น แซ่บ แกงเส้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เอ๋ยพี่น้องมันอยากกินน้ำแบบนี้
อืม
มาเลยจ้ะ เพื่อนพี่น้องทุกคนล่ะ
มามาครับมามา
หมอใหญ่คักแม่เฮ็ด ยังมีเป็นแบบถ้วยใหญ่ๆมันบ่มีมาจ้ะนี่
อืม
อืม
เอาตามสภาพไปก่อน
อืม
มาตูดกินนำแม่เฒ่าแล้วครับมื้อนี้
อืม อืม แบบ
โอ้ย
อืม
<laughs> เปียดพี่น้องเปียด
เก็บของให้แม่
กินข้าวติ
อืม
โอ้ เอาข้าวใส่นำ
ให้เขา
คือพ่อ
เคยกินบ่
ตอนเรียนเหลือแนวนี้
ใส่เขานำพี่น้อง แซ่บๆต่อให้ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อืม พริก
สิว่าเป็น เทื่อแรกที่ข้อยกินต้มเส้นก็ว่าได้เดะพี่น้อง
บ่ปกติมันต้มเส้นแบบนี้บ่ยังไง
ก็ต้มแบบนี้ล่ะแต่ว่า
ก็กินแต่ต้มข้าวเปียก
บ่กินไงครับ เอ อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ด ต้มเส้นแบบนี้ส่วนหลายเฮ็ดแต่อั่น
อืม
ก๋วยจั๊บทางนี้เอิ้นข้าวเปียก
อืม อืมชอบ
นำร้านต้มไอ้ก๋วยจั๊บน่ะก็มีต้มเส้นแบบนี้แต่ว่าบ่สั่งกินจักเทื่อซิมเบิ่งแต่นำหมู่ซื่อๆมันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้คือแซ่บแท้ซั้นเดะ
อืม เป็นไงเป็นไง
อืม
ชอบ
เฮ็ดกินเองมันแซ่บ คันอยู่ร้าน พกรสดีไปนำคืออยู่ มันเจียวเร็ว
มันจืด มันก็เฮ็ดเพื่อปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้ะ
อืม
อืม
มันร้อนนำพี่น้อง
แดดร้อนพร้อมเด้มื้อนี้
มื้อนี้แดดพร้อมพี่น้อง <chuckles>
ตักตอนหิวนี่โอ้ยสุดสวดจานเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บ มันกะปิกับน้ำพริกแนะนำทางแซ่บ งานบ่มีผัก บ่ได้ไปเก็บหิวเปล่า
อืม
ผักมีอยู่
นำภูสานำคันแทนา
อืม ผักบุ้งเต็มเลย อืม
อืม ลองน้ำ ใช้มันกันนะตรีนพี่น้อง
อืม อืมจ้ะ
อืม ได้อยู่ ถ้าอีกหน่อยแจ๋วคือกัน บ่ทันได้เปื่อยถึงที่สุดนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ได้อยู่
แม่หังกระปุง <laughs> หังกระปุงไหมล่ะปรุงหม้อ
อืม
อืม เผ็ดกระหอนใส่กัน อืม อ๋อ ตายตาย
อืม ดูดตีนพี่น้อง
เห็ดอ่างหนาพี่น้องอีกแล้ว
อืม ต้มเส้น ช่วงนี้คลิปก็สิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
เนาะ
บ่ค่อยเป็นหม้อง ตามวิถีชีวิตตามภารกิจนั่นแหละครับ ว่ากันไป เส้นยาวคาว่า
อืม กินแน่ขี้มูกไหลโลทิพย์ ห่อน ห่อนเผ็ดเหงื่อบ่ไหลดอก อืมเสียบไหม อืม หัวไชเท้า ใส่หัวไชเท้าพร้อมพี่น้อง
อัน ก็มันใส่ สมุนไพรเพิ่นเนาะคือสิจังคักเนาะ ต้มอันนี้ว่า มาพี่น้องใส่ข้าวแล้วนี่
อืม อ่า อืม
ลองกินน้ำเบิ่ง
อืม
ดีดี
อืมพอดีเลย
น้ำก็น้ำใบเตยนะครับแม่เพิ่นต้ม
รีบบ่
อืม
บอกกวนดีไรเด้อบ่เชื่อ
ชิมเบิ่งบ่เชื่อ
ครับ
แต่เป็นเด็กน้อยแม่ก็เปิดร้านขายก๋วยจั๊บนั่นแหละ
แม่ของบ่
แม่น หน้าบ้าน
อืม โอ้ย เดี๋ยวจิ้มหนักเย็นเหรอ
นี่แหละ
อืม
หอมหวานบ่
หอมหอม
<laughs>
แต่กี้แม่คือกัน แม่ที่เปิดร้านขายส้มตำก๋วยเตี๋ยว แกงเส้นนี่ล่ะจ้ะ ขายพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสมัยแต่กี้ทุกข์ยาก เฮ็ดงานได้ก็ บ่อยากให้แม่เมื่อยนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เลยต้องดิ้นรนบัดนี้ ย้านแม่ลำบากคือเราสมัยแต่กี้อยากให้เลาสำบาย
เขาก็บ่เซาดอก
อืม เผ็ดใส่ฮ้อนอ้า
ว่าอยากให้แม่สำบายพี่น้อง แต่ว่า คุณแม่เลาเพิ่นมักเฮ็ดซื่อๆ
อืม
ก็เลยว่าเฮ็ดส่ำ ถ้าเป็นงานอดิเรกก็ละเด้อว่า เพิ่นก็ชินเนาะเพิ่นชีวิตเพิ่นบ่เคยอยู่ซื่อ
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่เปลี่ยนแล้วว่านะ
อืม
พูดถึงว่าบ่ให้เลาขายของนะ เลาอยู่นาแล้วเลาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นี่ล่ะ แต่กี้ลำบากตื่นแต่ตี 3ไปตลาดขี่สามล้อพร้อมเลยจ้ะพี่น้องสามล้อมารับ สามล้อไทบ้านเจ้าของหั้นล่ะ อืม บ่สวยอะ
แต่น้อยจำความได้ก็ คันอยากเห็นสามล้อก็ว่ามาอุดรนี่แหละแต่กี้
อืม อืม
อืม
อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินต่อก่อนเพราะว่าทิพย์สิบ่ได้ตัดมันสิยาวโพดจ้ะ
ครับผม
ลาพี่ลาน้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเนื้อกระดูกก่อน
ขอบคุณหลายๆจ้ะสำหรับกำลังใจที่มอบให้ทิพย์กับมาก็จ้ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแล้วก็หลายๆอย่างจ้ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย